สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับนี่คือคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับเป็นผู้ตอบคำถามที่ท่านผู้ชมสงสัยกันมานะครับวันนี้คำถามก็ขออนุญาตตอบสองท่านนะเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้เคียงกันมากนะครับท่านแรกบอกว่าหนอนกิน กิ่งใบมะนาวใช้ยาอะไรฉีดนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าขอบคุณครับที่รับผมเข้าร่วมกลุ่มผมปลูกส้มโอ แต่มีหนอนชอนใบใช้ยาอะไรแก้ช่วยบอกด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือสองปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวข้องกันเพราะอะไรครับ ไม่ว่าท่านจะปลูกส้มโอท่านจะปลูกมะกรูดท่านจะปลูกมะนาว เราเรียก สิ่งเหล่านี้ว่าพืชตระกูลส้ม ปัญหาศัตรูพืชนั้นเหมือนกันคล้ายกัน นะครับอย่างกรณีที่บอกว่าหนอนมากินใบ นะอันนี้เป็นหนอนที่เราเรียกว่า หนอนแก้วส้ม หนอนแก้วส้มนั้นเนี่ยนะครับไอตอนระยะ ช่วงออกจากไข่ใหม่ๆเนี่ย ตัวจะเป็นคล้ายๆออกสีน้ำตาลแล้วก็ตรงหัวจะมีรอยพาดขาว คล้ายๆเหมือนขี้นกอะครับ แต่ว่าเมื่อโตขึ้นในวัยท้ายๆจะกินจุมากตัวจะเขียวใหญ่ใหญ่ขนาดน้องๆนิ้วก้อยเลยทีเดียว นะครับนี่ก็เป็นหนอนกัดกินใบ นะแต่ว่าไอ้ตัวปัญหาไม่ว่าจะเป็นส้มโอหรือพืชอื่นๆรวมทั้งมะนาวด้วยเราจะเห็นว่าใบอ่อนที่แตกออกมาเนี่ย ก็จะมีร่องรอยขาวๆ บางทีก็เห็นเดินไป นะแล้วก็ถ้าเขาทำลายมากๆเนี่ย เราจะเห็นใบทั้งใบเนี่ยมันมีอาการหงิกไปเลยครับ นะใบทั้งใบมันมีอาการหงิกงอไปเลย ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอาการจากหนอนชอนใบซึ่งทำให้ใบนั้นไม่เจริญเติบโตต่อไปที่เราเห็นขาวๆเนี่ยเพราะว่าปกติใบพืชมันจะมีชั้นบนสุดเขาเรียกคิวติเคิลแล้วก็จึงเป็นเนื้อใบตัวหนอนมันแทรกอยู่ระหว่างกลาง ก็เป็นถ้าจะเรียกให้เต็มเรียกหนอนแมลงวันชอนใบนะครับท่านผู้ชมครับสร้างปัญหา ทีนี้เวลาเราจะป้องกันกำจัดเราอย่าไปมุ่งแต่การใช้สารเคมีอย่างเดียวนะครับ เราต้องใช้หลากหลายวิธีครับเช่นว่า ถ้าในกรณีที่เราเจอหนอนแก้วส้ม <coughs> นะฮะ เราเห็นชัดๆจับฮะ เราจับตัวทำลายเลยถ้าในกรณีปลูกไม่เยอะ แต่ปลูกเยอะ ทำไม่ได้จึงค่อยใช้สารป้องกันกำจัด หนอนชอนใบ ถ้าเราเห็นว่าใบนั้นหงิกหมดแล้วโอ้แสดงว่ามีปริมาณหนอนอยู่ในใบเยอะแยะ เราตัดแต่งเลยครับตัดแต่งยอดที่มีแล้วเอาไปทำลาย ต่อจากนั้นเราใส่ปุ๋ยเร่งให้แตกใบและเราจึงฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดนะครับท่านก็เอา แอสเซนต์นะฮะซึ่งเป็นสารฟิโปนิลคุณภาพนี่นะฮะ ฉีดพ่นในตอนระยะที่ส้มเนี่ย มะนาวเนี่ยแตกใบอ่อนและก็การมันเดินสำรวจตรวจสอบอยู่บ่อยๆและก็ประเมินว่า มันระบาดจนถึงเราต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหรือยัง นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของการที่เราจะต้องคอยดูแลนั่นเองอย่าลืมนะครับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชต้องใช้การป้องกันกำจัดโดยวิธีผสมผสานคือใช้หลากหลายวิธีและที่สุดเมื่อเกิดการระบาดมากเราก็จะใช้สารเคมีป้องกันกำจัดครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด